พี่เล็กสุพรรณสวัสดีครับ สวัสดีครับ นางฟ้ามหาเทพทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนของบ้านบารมีครับ เออ ถ้าใครไม่สะดวกวันนี้พรุ่งนี้ยังมีนะฮะ พรุ่งนี้งานใกล้นะครับ พรุ่งนี้ พิษโลกครับ แล้วก็ไปต่อที่เพชรบูรณ์
ทุกคณะแหละใช้ใจ ก็เป็นบาท แค่ฟังสั้นบ้างยาวบ้างเรียนบ้าง มันยาวพอดีด้วยเห็นไหมง่ายสบาย
ครับวันที่ยี่สิบห้าเป็นเป็นวันวันชื่นคืนหวานครับ อ่า นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัตภีเพื่อลูกหลาน
ก็พยายามไปเที่ยวหาดรู้หน่อยเที่ยวหาดเขา ทำไม หาของดีกินชายหาดอะ ไปตรงนั้น
เพลงงานวิวาห์ต้องเข้าแล้ว ตอนนี้สมองไม่ทำงานครับ คุณคุณหนูปลาอยู่แถวนี้เหรอครับ คุณหนูปลาอยู่แถวนี้เหรอ มันไม่ได้อะไรหรอกเราแค่ไม่ชิน อย่าไปคิดว่ากินแรงครับเราแค่ไม่ชินเนาะ ใช่ครับดีใจกับแนทออยครับ เป็นความรักที่สวยงามอีกคู่หนึ่ง ดีใจมากๆครับ ไม่เป็นไรพิมมี่ลุงลุงโจ้แค่ไม่ชิน คนแถวนี้เขายังอยู่กันได้เลยเราก็ต้องอยู่ได้ วันนี้จะต้องตอบคำถามเตรียมตัดชุดนี่กี่กี่คนดี แหม วิว วิว ว่าไปว่าไป นี่ลุงรู้ทีหลังคนอื่นเลยนะเนี่ย ยินดียินดีให้ถามครับ ยินดีให้ถาม มันกินอะไร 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 มันเป็นอะไร มันกินอะไร กินมาดามหอมชื่นใจ